อันนี้คือ2มีดเต็มโปะนะคะต้นนี้จ้ะ โปะใหญ่ <laughs> ยกโปะให้ดูหน่อยค่ะ <laughs> โปะใหญ่มากค่ะ2มีดเต็มโปะเลยตัวนี้จากปกติมันได้ยังสีบ่พี่
บ่ได้ค่ะ
อืม
ต้นนี้ได้เอาคุใส่เอามันล้นมันนั้นล้นโปะอันนั้นได้เอาออกไว้5 มีดนะ ไล่หันใจดีจังเนาะ เนี่ย แกออกรอบหนึ่งแล้วเนี่ย เอเวอเรสต์ของเราน่ะได้ผลดีจริงๆ
โอ้ดูเลยฮะ ดูเลยดูให้เห็นแบบ
มันย้อยเขานะ
น้อยไหว
อ๋อ ดูตาเลยตา
คิดอย่างไรออกอย่างนั้น
เนียนบ่
ว่าแต่คนปกตินี่บ้านในไส้มันก็หยุดแล้วคิดกินเขาจะกินเสร็จแล้วก็บุไล่หมูดี
เอาเบิ่งตอนมันย้อนเนี่ยนี่ แห้งไปไหน
ปุ๋ยเขาดีจริง
นี่6มีดนะครับดู
6มีด
6มีด
เดี๋ยว
ไม่ใช่ว่า ต้นเดียวนะลอง
ดูทั่วสวน
นะครับ ทั้งสวนเลย
ทั้งสวนเลย
ดูครับนี่2 โป๊ะ6มีดนะครับนี่6มีด
6มีด
6มีดนะครับ
กี่ลองเจ้ยปุ๋ยมันออกมาแล้วมาแล้ว3ก๊อกแล้วเนี่ย
ครับ ไม่เคยได้แบบนี้นะครับเนาะ <laughs> ผมเคยได้นะพ่อเนาะ
6คืนมันจะได้3ก๊อกเลยเนี่ย
ขนาดนี้เลยครับ <laughs> สามมีด เอาถังสีมาใส่เลยครับ นี่ครับ
มันไหลดีเนาะมันไหลเร็วเนาะ
นี่ครับไหลตัวมีดเลยครับ
งุ่ม
ดูการยศครับ
น้ำยางเข้มข้น
<laughs> ยศคืออะไร <laughs> นี่ครับ
ยศเร็วไหลเร็วนะ
โอ้ยไหลอย่างแรง
อย่างแรงด้วยเนาะ
แซงเบสแล้วเนาะ
แซงมิดไล่แซงมิดเลยเป็น
ไล่แซงมิดเลยเนาะ
ไล่แซงมิดเลย
ว้ายขนาดตอนนี้9 ครึ่งแล้วนะน้ำยางอย่างขนาดนี้
ตัวจริงเสียงจริงจากเกษตรกรผู้ใช้จริงอย่าเพิ่งเชื่อถ้ายังไม่ได้ลองคิดจะเพิ่มผลผลิตน้ำยางพาราฟื้นฟูต้นยางเปลือกแข็งรักษาต้นยางหน้าตายคิดถึงปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองเอเวอเรสเอเวอเรสเอเวอเรสเอเวอร์